สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าการใช้งานเบื้องต้นในการใช้ Adverra Sales นะครับ ครั้งแรกนะครับที่ลูกค้าใช้งานนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ วิธีการนะครับก็ให้มาเข้าเว็บ adverrasale.com นะครับ adverrasale.com นะครับ adverrasale.com นะครับ ก็คือลิงก์เนี้ยจะมีให้ตอนลูกค้าซื้อโปรแกรมนะครับ ก็จะมีลิงก์นี้ให้ แล้วก็มี username password ในการเข้าใช้เว็บ adverrasale.com ให้นะครับ ก็กรอกอีเมลรหัสผ่านได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องดูก่อนว่าลูกค้าไลฟ์ในแฟนเพจหรือไลฟ์ในโปรไฟล์นะครับ ถ้าไลฟ์ในแฟนเพจนะครับ ก็สามารถใช้แค่เว็บ adverrasale.com ได้เลย โดยเข้าได้ทั้งแท็บเล็ตมือถือ คอมพิวเตอร์ MacBook iPad iPhone อะไรได้หมดนะครับ มือถือ Android อะไรเงี้ยครับได้หมดนะครับ เพราะมันเป็นเว็บนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าใช้ในโปรไฟล์หรือในกลุ่มนะครับ เช่นดึงไลฟ์สด ดึงโพสต์ในกลุ่ม หรือดึงในโปรไฟล์ส่วนตัวนะครับ ที่ไม่ใช่เพจนะอันนี้ต้องติดตั้งส่วนขยายในโคมนะครับ ซึ่งต้องใช้คอมด้วย ซึ่งจะเป็นอีกวิดีโอสอนหนึ่ง อันเนี้ยจะแนะนำเบื้องต้นต่างๆนะครับ ทีนี้เวลาการใช้งานนะครับ ก็เข้าเว็บ adverrasale.com นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย username password ที่ให้ไปตอนซื้อนะครับ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็จะมาหน้าแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดก็จะบอกนะครับว่ายอดขายทั้งหมดเท่าไหร่กำไรทั้งหมดเท่าไหร่รายการขายลูกค้าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ตรงยอดขายกับกำไรนะครับ หมายถึงในปี 2022 นะครับ หรือที่ผ่านมาที่ระบบเก็บข้อมูลไว้นะมีเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้น ก็จะมีเมนูสินค้านะครับ ให้เพิ่มสินค้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะมีวิดีโอสอนทางหากบอกนะครับ ว่าวิธีการเพิ่มสินค้าเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่ หลักการของโปรแกรมก็คือเราเพิ่มสินค้าเข้าไปในระบบนะครับตามรหัสที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเวลาลูกค้ามาCF ในแชทบอทหรือมา CF ในตัว Inbox Fanpage หรือในคอมเมนต์โพสต์หรือในคอมเมนต์ในไลฟ์นะครับ ถ้าพิมพ์รหัสตรงอะไรเงี้ยครับ ระบบก็จะเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งแจ้งยอดให้เขาหลักการก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ 1 เพิ่มสินค้าก่อน พอเพิ่มสินค้าเสร็จแล้วก็ครับก็ตั้งค่าระบบนะครับ ตามที่วิดีโอสอนแต่ละอย่างว่าต้องการทำอะไรนะครับ แล้วก็ระบบก็จะเก็บยอดเข้าในระบบแจ้งยอดให้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาก็ลูกค้านะครับ เป็นเมนูลูกค้าก็คือสำหรับดูลูกค้าต่างๆนะครับ จัดการข้อมูลต่างๆนะครับ เช่น เปลี่ยนสถานะว่าลูกค้าไม่โอน ลูกค้าปกติแล้วติดแบ็คลิสต์ไม่โอนแบบนี้นะครับ เวลาลูกค้า CF ครั้งต่อไปเนี่ย ระบบก็จะไม่เก็บข้อมูลCF เขาเข้าระบบนะครับ ปุ่มจัดการก็จะมีให้เลือกแล้วก็ลบลูกค้าได้ครับ แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลที่อยู่อะไรลูกค้าในนี้ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นรายการขายครับ รายการขายเนี่ยเราไว้ดูนะครับว่าเวลาลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาซื้ออะไรนะครับ แบบนี้นะครับก็จะมีบิลแบบนี้นะครับ เราสามารถคลิกที่ตัวบิลนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อดูข้อมูลต่างๆได้ เดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนอีกอันนึงนะครับ ของบิลอันนี้ อันนี้จะเป็นบอกคร่าวๆในการตั้งค่าเลย พอเรามาเริ่มต้นนะครับ เราก็มาเพิ่มสินค้านะครับ ให้ไปดูวิดีโอสอนเพิ่มสินค้านะครับ ต่างๆ จากนั้นก็ มาที่ระบบนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราต้องตั้งค่าระบบก่อนนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่าทั่วไปนะครับ กับมีวิธีการชำระเงิน เราไปตั้งค่าทั่วไปก่อนนะครับ ตั้งค่าทั่วไปเนี่ยให้มาที่ตั้งค่าการจัดส่งก่อนนะครับ ตั้งค่าการจัดส่งเนี่ยให้เราใส่ชื่อร้านของเรานะครับ ที่เราเป็นผู้ส่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อขนส่งนะครับแบบให้ ขนส่งเนี่ยมารับที่บ้านเราเนี่ย เราใส่ที่อยู่ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ เพราะเวลาขนส่งมารับเนี่ยจะมาตามที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้รูปร้านนะครับ แนะนำขนาด 300 px คูณ 100 px นะครับ หรือถ้ามีรูปภาพแบบไหนก็สามารถอัพได้นะครับ จะเป็นรูปโลโก้ร้าน ตรงนี้จะแสดงใน หน้าของ ลิงก์แจ้งยอดนะครับ แบบนั้น ส่วนต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็น shop name ครับก็ shop ID นะครับ เช่นเราต่อขนส่งเนี่ยบางขนส่งก็นะครับ เช่น J&T เนี่ยจะขอ shop name กับ shop ID นะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปส่งให้เขา เริ่มแรกเนี่ย shop name มันจะไม่มีก่อนนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยพิมพ์ตรงชื่อบริษัทหรือชื่อร้านก่อน แล้วกดบันทึกนะครับ shop name ตรงนี้ถึงจะขึ้นนะครับ เราก็เอาตรงนี้ไปให้ลูกค้านะครับ AD69 เนี่ยคือ Shop ID นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ของขนส่งถามก็เขาว่าร้านที่เชื่อมต่อของ Adverra Sale เนี่ย Shop ID อะไรนะครับ แล้วก็เอาเนี้ยไปให้เขาได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเปิดเชื่อมต่อขนส่งนะครับสำหรับขอรับเลขพัสดุนะครับ ถ้าลูกค้า ไม่ต้องการขอรับเลขพัสดุนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดอะไรตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการเชื่อมต่อพัสดุนะครับ ก็สามารถเปิดนะครับ สามารถเลือกได้หลายขนส่งนะครับ แต่ละขนส่งเนี่ย ก็ จะมีวิดีโอสอนแยกไปนะครับ ในแต่ละอัน แบบนี้ สามารถไปดูได้เลยนะครับ ในลิงก์นี้นะครับของแต่ละขนส่ง อย่าง J&T นะครับ ก็จะมีให้ติดต่อเซลล์นะครับ ในกรณีที่เราอยากได้ราคารถหรือราคา rate นะครับ เขาก็จะมีบอกไว้นะครับ หรือติดต่อสาขาใกล้บ้านก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีการแค่ตั้งค่าจัดส่งข้อมูลนะครับ เอาไว้เวลาเราพิมพ์ไปปาหน้าพัสดุ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาเมนูระบบนะครับ เมนูระบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของแอปนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนได้เลย หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ตั้ง default ไว้ครับ ระบบเนี่ยจะตั้ง default ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ จริงๆ อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย แต่ตรงสกุลเงินตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเป็น ต่างประเทศนะครับ จากประเทศลาวสิงคโปร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มสกุลเงินตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสกุลเงินตรงนี้ไปได้เลย เช่น ประเทศลาวนะครับ ก็เป็นกีบก็เลือกเป็นกีบนะครับ แต่ว่าถ้าประเทศไทย default ก็จะเป็นบาทแบบนี้นะครับ จากนั้นกดบันทึกได้เลยนะครับ ต่อมาตั้งค่าแจ้งยอดฝากสินค้านะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ logout จาก Account นี้นะครับ แล้วก็ลองเข้า Account อีกอันที่เป็น default ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหน ตรงนี้นะครับ ตั้งค่าแจ้งยอดปิดบิลนะครับ แล้วก็ฝากสินค้า ตรงนี้จะมีข้อความแจ้งยอดอยู่แล้วนะครับ ก็จะมี template ของระบบตั้งไว้ให้นะครับ ก็สวัสดีคุณแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาโค้ดตรงนี้นะครับ ที่มันมีปีกกาเปิดถึงปีกกาปิดนะครับ Copy ไปนะครับ รายละเอียดของแต่ละอันนะครับ ว่าคืออะไรจะบอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น default อยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น รายการสินค้าที่ลูกค้า CF นะครับ ก็ Product Sale นะครับ ก็จะเป็นรายการสินค้านะครับที่ลูกค้า CF นะครับ ถ้าลูกค้าก็พิมพ์รหัสมาครั้งแรกก็จะส่งบอกนะครับว่าลูกค้าได้สินค้าอะไรนะครับ รวมยอดสรุปยอดเท่าไหร่นะครับ ครั้งที่ 2 ลูกค้าทักมาอีกนะครับ ระบบก็จะส่งไปอีกนะครับว่าสินค้าที่เขาเพิ่มมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมยอดเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตรง payment method ตรงนี้นะครับถ้าเราสามารถใส่เลขลบตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เลขบัญชีโดยตรงเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้า payment method เราใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะดึงเลขบัญชีมาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งต่างประเทศหรือเป็นลาวกัมพูชาสิงคโปร์อะไรพวกนี้นะครับ แนะนำให้ใส่เลขบัญชีเองโดยตรงนะครับ เพราะตรงนี้มันจะแสดงเป็นภาษาไทยนะครับ เช่นคำว่าเลขบัญชีชื่อบัญชีอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ตรงนี้นะครับ ในวิธีการตั้งค่าชำระเงินนะครับ ให้เราไปเพิ่มการชำระเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะสอนต่อไปนะครับแล้วก็ใส่ประมาณนี้ไว้ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ ต่อมานะครับ ตรงตั้งค่าค่าส่งนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ มีคิดค่าส่งตามจำนวนสินค้ากับตามน้ำหนักสินค้านะครับ default ของมันนะครับ ค่าที่ระบบเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นชิ้นแรก 50 บาท ชิ้นต่อไป 10 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเลย แต่ถ้าค่าส่งฟรีเนี่ยก็ใส่ 0 0 ทั้ง 2 ช่องเลยครับ แบบนั้น ยกตัวอย่างเช่น ค่าส่ง 50 บาท ตัวแรก 50 บาท ตัวชิ้นต่อไปเนี่ย 10 บาท เช่นลูกค้าซื้อมา 2 ชิ้นนี้ครับ ก็จะกลายเป็น 60 บาท เพราะว่าชิ้นแรก 50 ชิ้นต่อไป 10 บาท แบบนี้ ถ้าเขาซื้อชิ้นเดียวเนี่ยก็ 50 บาท แต่ถ้าลูกค้าจะคิดตามน้ำหนักนะครับ ในการเพิ่มสินค้าเนี่ยจะมีช่องเพิ่มน้ำใส่น้ำหนักนะครับ สามารถใส่น้ำหนักสินค้านั้นนะว่าสินค้านั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แล้วเราสามารถคิดค่าส่งตรงนี้ได้นะครับ เช่นกิโลแรกเท่าไหร่กิโลต่อไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำหนักเป็นกรัมนะครับ ระบบก็จะคิดค่าส่งเป็นกรัมให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้า ดังนั้นเลือกเอานะครับ แต่ default ปกติเนี่ยก็จะเป็นค่าส่งตามจำนวนสินค้านะครับ ต่อมาค่าส่งเสริมนะครับ ค่าส่งเสริมเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เรามีโปรนะครับ เช่น 5 ชิ้น ค่าส่ง 50 บาทนะครับ เราก็สามารถเปิดได้นะครับก็เช่น 5 ชิ้นนะครับค่าส่ง 50 บาทแบบนี้นะครับ แต่ถ้า 5 ชิ้นค่าส่งฟรีก็ฟรีก็คือ0นะครับ ก็ใส่0ได้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการแล้วก็ปิดได้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นค่าส่งแบบเหมานะครับ เช่นลูกค้าอันนี้เป็นจำนวน อันนี้เป็นราคานะครับ เช่นอีตรงนี้นะครับ เป็นจำนวนแค่5ชิ้นค่าส่งเท่าไหร่ก็ว่าไป ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นราคา เช่น ซื้อครบ 100 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ค่าส่งฟรีก็จะเป็น 100 บาทใส่0ถ้าซื้อครบ1,000 บาทค่าส่ง 20เราก็ใส่ตรงนี้เป็น 1,000 ตรงนี้เป็น 20แล้วแต่เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้เราก็ปิดไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นค่าส่งเก็บปลายทางนะครับค่าส่งเก็บปลายทางเนี่ยเวลาแจ้งลูกค้านะครับ ให้ใส่ตรงค่าส่งตรงนี้ปกติมันจะเป็น delivery fee นะครับ แต่ถ้ามีปลายทางด้วยก็ใส่ตรงเป็น COD นะครับ ระบบก็จะแจ้งเป็นค่าส่งเก็บปลายทางด้วยนะครับ ค่าส่งเก็บปลายทางเนี่ย ถ้าเป็นสินค้าปลายทางเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะมีบวกเพิ่มกับเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกเพิ่มนี่ก็เช่นราคาสินค้าปกติมัน 40 บาทนะครับ ถ้าเราเป็น COD นะครับ เก็บปลายทาง ถ้าเราเพิ่ม 10 บาท ก็หมายถึงว่าจากปกติค่าส่งอันเนี้ยสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยมัน 40 บาท รวมแล้ว 40 บาท ถ้าเราเก็บ COD เนี่ยก็จะกลายอีก 10 บาท ก็จะเป็น 50 บาทนะครับ ถ้าส่งปกติก็แล้วเขาจ่ายเงินเลยก็ 40 บาท ถ้าเขาส่งเก็บปลายทาง COD เนี่ยก็กลายเป็น 50 บาท ส่วนถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์เช่นขนส่งนะครับ บางขนส่งก็จะคิด 2.5%นะครับ 3%นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แบบนี้ก็จะมีอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้เก็บปลายทางแล้วก็ปิดไว้ได้นะครับ ต่อมาฝากสินค้านะครับ ฝากสินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิดีโอสอนของมันแต่อีกอันนึงนะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาตั้งค่าเกี่ยวกับการปิดบิลนะครับ ทุกครั้งเวลาเราขายสินค้านะครับ เราต้องมีการปิดบิลนะครับ ถ้าเราไม่ปิดบิลเนี่ย เวลาลูกค้ามาซื้ออีกครั้งนึงเนี่ย จะกลายเป็นว่ามันจะเข้าไปในบิลเดิมนะครับ ไปสะสมในบิลเดิมเรื่อยๆ แต่ถ้าเราปิดบิลเนี่ย เวลาเขามาซื้อครั้งต่อไปเนี่ย มันจะกลายเป็นบิลใหม่ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าขายหลายไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ปิดบิลเนี่ย ระบบมันก็จะเก็บให้เรื่อยๆนะครับ สะสมในบิลนั้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันกลายเป็นบิลใหม่นะครับ แล้วก็ไปกดปิดบิล โดยกดปิดบิลปกติแล้วเนี่ยเราไปที่รายการขายครับ แล้วเราก็ไปติ๊กบิลแล้วก็เลือกจัดการนะครับ แล้วก็เลือกปิดบิลนะครับ มันก็จะปิดบิลให้อัตโนมัติ แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะตั้งค่านะครับ แล้วก็มาตั้งค่าปิดบิลตรงนี้ได้นะครับ default เนี่ยจะเป็นไม่ตั้งเวลาปิดบิลนะครับ แต่ถ้าเราจะให้มันปิดบิลอัตโนมัตินะครับ เราสามารถมาตั้งได้นะครับ โดยจะมีให้เลือกนะครับทุกเที่ยงคืน เช่นวันนี้เวลา2 ทุ่ม พอเราไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเที่ยงคืนปุ๊บระบบจะปิดบิลให้เลย หลังจากระบบปิดบิลแล้วเนี่ย เวลาลูกค้ามาซื้ออีกทีนึงเนี่ยครับ ก็จะกลายเป็นบิลใหม่เลย หรือ 24 ชั่วโมงหลังจากบิลถูกสร้าง เช่นครั้งแรกบิลถูกสร้างเมื่อวานเนี้ยเวลา2 ทุ่ม วันนี้เวลา2 ทุ่มระบบก็จะปิดบิลแบบนั้นครับ ส่วนเลือกเวลาเองเนี่ยเราก็จะเลือกได้ครับ เช่น6 โมงตี 1ตี 2ตี 3อะไรกันแล้วแต่ครับ เราสามารถตั้งได้แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ตั้งเราก็ไม่ตั้งเวลาไว้ครับ แล้วกดบันทึกนะครับ ส่วนอีกวิธีนึงคือการปิดบิลนี่คือเวลาเขาลูกค้าชำระเงินนะครับ หรือเรากดอนุมัติชำระเงิน หรือเราไปกดชำระเงินในบิลนะครับ อันนี้คือการไปปิดบิลอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ เพื่อบันทึกค่าต่างๆที่เราตั้งไว้นะครับ แต่อย่างที่บอกระบบจะมี default อยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็มาที่ระบบทวงยอดนะครับ ระบบทวงยอดเนี่ยเดี๋ยวมีวิดีโอสอนแจ้งอีกทีนึงนะครับ อันนี้จะก็มีวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ต่อมาตั้งระบบแจ้งพัสดุนะครับ แจ้งเลขพัสดุนะครับ เวลาลูกค้ามาหลังจากเราส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือขอรับเลขนะครับ แล้วเราจะแจ้งเลขพัสดุนะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลนี้นะครับ ในการแจ้งข้อความแจ้งเลขพัสดุนะครับ ก็จะมี template ตามนี้นะครับ ที่เราใส่ได้ ระบบก็จะใส่ไว้แล้วนะครับ เบื้องต้น ตรงนี้ขอแนะนำตรงนี้นะครับ ตรง URL check tracking นะครับ ตรงนี้เราสามารถ Copy เอาไปใส่ได้นะครับ เพราะว่าจะสามารถให้ลูกค้าเช็คเลข tracking ได้นะครับ แล้วกดบันทึกไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวกลับไปที่ระบบแจ้งยอดปิดบิลด้วยนะครับ แจ้งยอดปิดบิลเนี่ยจะมีลิงก์แจ้งโอนอยู่นะครับ ตรงนี้เราสามารถ Copy เอาไปใส่ได้นะครับ ต้องมีปีกกาด้วยนะครับ จะมีลิงก์ให้ลูกค้าคลิกไปได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้ลูกค้าคลิกลิงก์ไปแจ้งโอนนะครับ แล้วก็ลบออกได้นะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ เมื่อกดบันทึกนะครับ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คืออัปเดตเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับก็มาที่ตั้งค่าใบเสร็จนะครับ ใบกำกับภาษี อันนี้คือเป็นใบเสร็จนะครับ เราสามารถมาตั้งได้ ก็คือชื่อตรงนี้เป็นชื่อบริษัทเต็มๆเราก็ได้นะครับ จะแสดงเฉพาะตอนเป็นพิมพ์ใบเสร็จนะครับ หรือส่งให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ ถ้าเราไม่ได้จด VAT นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับ อันนี้ก็คือที่อยู่ของบริษัทนะครับ อันนี้ก็อัพโลโก้บริษัทนะครับ ก็จะขึ้นในหน้าใบเสร็จครับ ส่วนตรงนี้จดภาษีมูลค่าเพิ่มครับ default เนี่ยก็คือยังไม่จดภาษีมูลค่าเพิ่มครับ แต่ถ้าลูกค้าบางคนจดภาษีมูลค่าเพิ่มอยากจะให้มันมี VAT ด้วยนะครับ ให้ลูกค้าเลือกเพิ่ม VAT ในบิลได้ด้วย เราสามารถเพิ่ม VAT ในบิลได้ด้วยเนี่ยเราก็กดจดภาษีมูลค่าเพิ่มครับ ส่วนนี้เป็น VAT ครับ ปกติ default จะคือ 7 ครับ แล้วก็การรวม VAT ในบิลนะครับ default เนี่ยจะเป็นกดให้เลือกรวมใน VAT ในบิลเองนะครับ ก็คือเวลาเราเข้ามาในบิลนะครับอันนี้ไม่อันนี้แล้วกันนะครับ เข้าบิลเนี่ยตรงนี้ครับมันจะขึ้นบอกนะครับ ถ้าเราแจ้งยอดถ้าเรามี VAT นะครับ เพิ่ม VAT จะมีให้กดเพิ่ม VAT ตรงนี้นะครับแต่ถ้าจะให้รวมบิลอัตโนมัติเมื่อสร้างบิลนั่นหมายถึงเวลาเราลูกค้า CF ปุ๊บเนี่ยครับระบบก็จะรวม VAT เข้าไปให้ด้วยเลย แต่ตรงนี้ถ้าลูกค้ามี VAT นะครับ ตรง total นะครับ ตรงนี้total.net ครับ ปกติ total.net ก็คือยอดรวมนะครับ ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ total.net at VAT ด้วยนะครับ ในข้อความเทมเพลตแจ้งยอดนะครับ เพื่อที่มันจะมีราคารวม VAT นะครับ หรือมาสอบถามที่แอดมินเพิ่มเติมก็ได้นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับตั้งค่าเชื่อมกับ Adverra Chatbot อันนี้อย่างที่บอกไปครับ ระบบที่ถ้าเชื่อมกับเพจนะครับ ต้องเชื่อมกับ Adverra Chatbot ด้วย สามารถดูในวิดีโอสอนเชื่อมกับ Adverra Chatbot เบื้องต้นได้นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ทีนี้แอดมินจะมาอธิบายนะครับ ตรงช่องตั้งค่าต่างๆของ Adverra Chatbot นะครับ ตรงนี้ครับแจ้งลูกค้าเมื่อสินค้าหมดนะครับ ก็หมายถึงว่าเวลาสินค้าหมดเนี่ย จะให้ระบบแจ้งไหมเวลาลูกค้า CF ได้อย่างเงี้ยครับ เวลาลูกค้า CF เนี่ยแต่สินค้ามันหมดเนี่ยจะให้แจ้งไหมถ้าแจ้งเราก็เปิดสวิตช์ไว้นะครับ ส่วนข้อความเนี่ยเราสามารถแก้ไขข้อความตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น template ของมันนะครับ เราสามารถเอา template ใต้ล่างเนี่ยไปใส่ได้ อันนี้ก็จะมีแค่ Product นะครับ ก็คือสินค้า ชิ้นนี้ครับหมดแล้วก็จะบอกแล้วแต่เราจะเปลี่ยนคำนะครับ สามารถตั้งค่าได้หมดแล้วกดอัปเดตนะครับ ส่วนอันนี้แจ้งลูกค้าเมื่อสินค้าเคยซื้อไปแล้ว ก็เช่น สมมติลูกค้าพิมพ์ A01 แล้วเก็บข้อมูล A01 ไปแล้ว ทีนี้ลูกค้าอยากจะมาซื้ออีกนะครับ ก็จะกลายเป็นมันก็จะแจ้งครับว่าสินค้าเนี่ยซื้อไปแล้ว แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มจริงเนี่ยให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าเพิ่มมาด้วยนะครับ เช่นเพิ่ม A01 A01 เพิ่มแบบนี้ครับ ต่อมาแจ้งลูกค้าเมื่อลูกค้าพิมพ์รหัสสินค้าตรงกับรหัสสินค้านะครับ ก็แจ้งยอดปกติครับ ถ้าลูกค้าพิมพ์รหัสสินค้าครับตรงกับระบบนะครับ ระบบก็จะเก็บยอดให้อัตโนมัติแล้วก็แจ้งยอดไปนะครับ โดยข้อความนะครับไอ้ total sum template นะครับ ตรงนี้นะครับก็หมายถึงข้อความสรุปยอดจาก เทมเพลตอันนี้นะครับ ระบบก็จะส่งให้อัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ เราสามารถใส่เพิ่ม ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าตาม default เลยระบบก็จะตั้งไว้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์แจ้งยอดนะครับ จะเป็นปุ่ม แจ้งยอดนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มีปุ่มแจ้งยอดนะครับ ก็สามารถลบข้อความ ในปุ่มนี้ออกไปได้นะครับ ก็สามารถลบข้อความทั้งสองช่องนะครับ ออกไปได้นะครับ แล้วกดอัปเดตข้อความนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แจ้งเมื่อลูกค้ายกเลิกสินค้า หรือลูกค้าพิมพ์ยกเลิกสินค้า อันนี้หมายถึงว่าเวลาลูกค้า เขาพิมพ์ CC หรือพิมพ์ยกเลิกตามด้วยรหัสสินค้านะครับ ถ้าเราเปิดให้เขายกเลิกนะครับ มันก็จะมีข้อความในนี้ครับ แจ้งไปแบบนี้นะครับ หลักๆเนี่ย default จะเปิดอยู่ 4 อันนี้นะครับ แต่ส่วนอันเนี้ยข้างล่างนะครับ ลูกค้าสามารถมาเปิด เองได้นะครับ อันนี้ก็คือแจ้งลูกค้าเมื่อลูกค้าชำระเงินหรือกรอกลิงก์แจ้งโอน เมื่อเรามีลิงก์แจ้งโอนนะครับ ลูกค้าคลิกลิงก์แจ้งโอนไปแล้วเนี่ย ที่เขาไปอัพสลิปแล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับ เมื่อลูกค้ากดบันทึกเนี่ย ข้อความนี้ก็จะเด้งไปหาลูกค้าครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ตรงนี้ไว้ เราก็สามารถแก้ไขข้อความตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอันนี้แจ้งเมื่อลูกค้าแอดมินอนุมัติหรือยกเลิกการชำระเงิน ถ้าเรา เปิดสวิตช์อันนี้นะครับ เมื่อลูกค้าเราแจ้งมานะครับ แจ้งชำระเงินมานะครับ เรากด อนุมัติหรือกดยกเลิกนะครับ ระบบก็จะส่งข้อความไปนะครับ เราสามารถมาตั้งได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมาแจ้งลูกค้าเมื่อลูกค้าชำระเงินแล้ว หมายถึงว่า เรามาที่บิลนะครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับ กดชำระเงินตรงนี้นะครับ แล้วกดบันทึก อันนี้คือจะส่งข้อความ ตามทุกข้อนี้นะครับ ตามที่เราตั้ง ต่อมาตรงนี้นะครับ จะเป็นแจ้งลูกค้าเมื่อแอดมินขอรับเลข หรือใส่เลขพัสดุ อันนี้คือจะเป็นการแจ้ง เลขพัสดุนะครับ โดย tracking template นะครับ ก็คือ template จาก อันนี้นะครับ แจ้งเลข tracking นะครับ ส่วนอันนี้นะครับให้ CF ภาษาคาราโอเกะหมายถึงว่าเวลาลูกค้า CF มาเนี่ยเขาสามารถพิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะได้ด้วย เช่น A01 ก็พิมพ์ สระ A ออ่าง แล้วก็ 01เนี่ยครับ ระบบก็จะสามารถเก็บ CF ได้ แต่ถ้าเราปิดไว้อย่างนี้ ก็คือถ้าเขาพิมพ์เป็นภาษาคาราโอเกะมา ระบบก็จะไม่เก็บให้ครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ไปดูวิธีการชำระเงิน วิธีการชำระเงินนะครับ ก็ เราเลือกช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็จะมีมากมายนะครับ มีพร้อมเพย์ True Money เก็บปลายทางนะครับ ธนาคารต่างๆนะครับ เราก็เลือกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับแฟนเพจเนี่ย เราจะใช้กับเพจไหนนะครับ ถ้าเราเลือก ใช้ทั้งหมดก็คือหมายถึงทุกเพจก็ใช้บัญชีนี้หมดครับ แต่ถ้าเราจะเลือกเฉพาะเพจไหนอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกได้แล้วก็กดใส่ กดบันทึกครับ มันก็จะส่งเฉพาะ ให้กับเพจนั้นนะครับ ต่อมามาที่รายการขายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวแอดมินออกไปอีก account นึงก่อนนะครับ เพราะยังไม่เห็นรายการขาย รายการขายก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เมื่อลูกค้า CF หรือพิมพ์สินค้าเข้ามาในระบบนะครับ เมื่อระบบเก็บข้อมูลก็จะมาขึ้นในหน้านี้นะครับ ก็จะมีเลขที่บิลนะครับ เวลาเราเข้าไปในบิลเนี่ย ให้เราคลิกที่เลขที่บิลนะครับ แบบนี้ มันก็จะมีบอกนะครับว่าบิลสถานะไหนแล้วนะครับ แบบนี้ ถ้าเรามีการเปลี่ยนข้อมูลสินค้าหรือเพิ่มสินค้านะครับ ก็จะมีปุ่มให้เรากดอัปเดตนะครับ ให้เรากดอัปเดตข้อมูลในหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วในช่องชำระเงินพวกนี้ อันนี้ก็คือถึงจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนอย่างนี้ก็เป็นการชำระเงินทั่วไปนะครับ จากธนาคารที่เราเพิ่มไว้ เมื่อบันทึกการชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราใส่ที่อยู่เบอร์โทรลูกค้านะครับ เลือกขนส่งที่เราจะใส่นะครับ แล้วกดบันทึกการจัดส่งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงชื่อลูกค้านะครับ ถ้าเราคลิกนะครับ จะเข้าไปใน inbox ของลูกค้านะครับ ไปลิงก์ไปหา inbox ลูกค้า แต่ถ้าเป็นระบบเกี่ยวกับเพจในระบบใหม่นะครับ ถ้าเราคลิกเนี่ยจะเป็นแชทบอทนะครับ เป็น inbox ในแชทบอทของลูกค้าคนนั้นนะครับ เราก็สามารถพิมพ์โต้ตอบเขาได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าก็พิมพ์มาเนี่ย เราสามารถกดปุ่ม refresh แบบนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ID Face ID Page นะครับ เราสามารถคลิกไปดู ID ของร้านได้นะครับ ช่องทางการขายก็จะเป็นช่องทางว่าจากไหนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสถานะปิดบิลนะครับ ถ้าเราจะปิดบิลเองนะครับ เราติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแจ้งยอดปิดบิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาบอกรายละเอียดของแต่ละอันอีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการดูนะครับว่า ยอดต่างๆครับ เช่น ยังไม่แจ้งยอดลูกค้า ลูกค้าแจ้งยอดแล้ว รอจ่ายแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดบิลเองนะครับ เราก็สามารถคลิกเปิดบิลใหม่นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราเชื่อมต่อกับ Adverra Chatbot นะครับ เราอยากจะเปิดบิลเองเนี่ย ให้เราไปที่เพจนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Inbox ลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ระบบก็จะเปิดบิลให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาเพิ่มสินค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ